วันชัยกูลสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับเราซืออีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาจีนนะคะ เราก็มาเรียนภาษาจีนสนุกสนุกกันนะคะ วันนี้นะคะเราซือก็มีวิชาภาษาจีนมาสอนเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีคำศัพท์นะคะ แล้วก็พร้อมใบงานแบบฝึกหัดให้นักเรียนทุกคนได้ทำนะคะเอ่อ大家好，欢迎大家跟杨宇飞老师学习中文。今天你们怎么样呢？อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเอ่อเหนื่อยหรือเปล่า ได้ทานข้าวกันหรือยังเอ่ยนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาได้เลยนะคะอ่าเตรียมดินสอ เตรียมสีนะคะ เตรียมยางลบมา เพื่อที่จะพร้อมเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะคะ เหล่าซือก็จะพาไปดูตรงนี้ก่อนนะคะคำศัพท์นะคะ วันนี้เหล่าซือก็จะมีคำศัพท์มาให้ฟังนะคะคำว่าเฉานะคะคำว่าเฉานะคะเฉาออกเสียงตามเหล่าซือนะคะเฉา อ่าอีกรอบนะคะเฉานะคะ อีกรอบนะคะเฉาอ่าอีกรอบหนึ่งนะคะเฉาอ่าเฉาแปลว่าน้อยนะคะ ตรงข้ามคำว่าตัว很多ตัวแปลว่ามากนะคะเฉาเฉาแปลว่าน้อยนะคะ ให้นักเรียนนะคะจำไว้นะคะเฉานะ很少很少แปลว่าน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตรงใบงานนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปดูใบงานของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ นักเรียนให้เปิดดูนะคะอ่าเดี๋ยวเราชื่อจะพาอ่านคำสั่งนะคะ เข้าไปดูใบงานกันเลยคำสั่งบอกว่า比一比把少的组合圈起来นะคะก็ว่าลองเปรียบเทียบดูนะคะ ความหมายที่เขาบอกว่าข้างไหนที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะ จงวงกลมรอบรูปที่น้อยกว่าอ่ามันก็จะมีตัวเลขมาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ เราชื่อก็จะพานับตัวเลขเพราะมีสัปดาห์แรกที่เราชื่อพานับเลขไปจำได้ไหมคะ ตอนอยู่ในห้องเรียนที่เราชื่อพานับตัวเลขนะคะ แล้วก็เราชื่อก็จะพานักเรียนนะคะ มานับ ตัวนี้นะคะ มีลูกอมลูกโป่งแล้วก็เจ้าปลานะคะ เจ้าปลาตัวน้อยๆนะคะ เดี๋ยวข้อที่หนึ่งเดี๋ยวเราชื่อจะพาทำเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ มีกี่อันคะ เดี๋ยวนับพร้อมเราซื้อนะคะ อี 二三四โอเค มีสี่อันนะคะ ก็คือ四ก็คือมีสี่อันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้างๆนะคะ เป็นลูกอมลูกกวาดรสแอปเปิลนะคะสองอันก็นับ 一二นะคะ มีสองอันนะคะ อันไหนเยอะกว่าเอ่ย อันไหนเยอะเราไม่วงกลมนะคะ เราจะวงกลมเฉพาะอันที่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องวงกลมตรงไหนคะ อะไรนะคะเด็กๆ โอเค ถูกต้องค่ะ ต้องวงกลมนะคะ สิ่งที่น้อยก็คืออลูกอม ลูกกวาดรสแอปเปิลนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วงกลมตรงที่มีสองอันได้เลยนะคะะวงกลมพร้อมเหล่าซือเลยนะคะ วงกลมเลยค่ะ โอเค ไปดูอันต่อไปนะคะ อันต่อไปนะคะ เป็นลูกโป่งนะคะ นักเรียนเห็นลูกโป่งไหมคะ ลูกโป่งนะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ นักเรียน ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ออกแบบด้วยตัวเองได้นะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ฝึกพัฒนาการให้ตัวเองนะคะ ระบายสีสวยๆนะคะ เราซื้อมีรางวัลให้นะ ใครที่ระบายสีสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงลูกโป่งกันเลย อ่า ลูกโป่งนะ พร้อมเหล่าซื้อนะคะ 一二นะอีกรอบหนึ่งนะคะ 一二นะคะ มี二นะคะ有两个อ่าก็คือมีสองอันนะคะ โอเค ไปดูอันข้างๆเลยนะคะ นับตามเราชื่อนะคะ一二三四五โอเค มี五个นะคะ有五个นะคะ ก็คือมีห้าอันนะคะ ฉะนั้นเราต้องวงกลมนะคะ อันที่มันมีน้อยหรือมันเล็กน้อยมันน้อยกว่านะคะ ก็วงกลมตรงอ๋อวงกลมตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงลูกโป่งที่มีสองอันนะคะ วงกลมไปเลยนะคะ คนเก่ง โอเค เป็นยังไงคะ ยากไหมเอ่ย ทำได้ไหมอันต่อไป อ่า เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ ก็คือเห็นเจ้าปลาไหมคะ เดี๋ยวเราจะพานับเจ้าปลาตัวน้อยๆนะคะ ไปนับกันนะคะ โอเคค่ะ เริ่มมาดูตรงปลานะคะ ตรงข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนนับพร้อมเหล่าเสือนะคะ ออกเสียงตามนะคะ โอเค ให้ได้นะคะ นับพร้อมไปเลยก็ได้นะคะอ่ะอีกรอบนึงนะคะ ก็คือนับเจ้าปลานะคะอ่ะนับ一二三三แล้วนะคะ三四五六อ่าเรามีอยู่กี่อันคะ我们就有一个几个呢？我们有几个啊？我们有六个的เรามีทั้งหมดหกอันนะคะอ่านับอีกรอบหนึ่งนะคะ一二三四五六นะคะมีทั้งหมดหกอันนะคะโอเคค่ะ เราก็มานับเจ้าปลาข้างๆนะคะมาดูเจ้าปลากันนะอ่านับพร้อมเราชื่อนะคะ一二三อีกรอบนะคะ一二三นะคะก็คือมีทั้งหมดสามตัวนะคะฉะนั้นนะคะเราก็วงกลมตรงเจ้าปลาที่มีสามตัวพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทำยากไหมคะระบายสีให้สวยงามนะคะเราชื่อเน้นเลยแล้วเราชื่อมีรางวัลให้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราชื่อก็ได้สอนคำว่า少นะคะ少นะคะ少ที่แปลว่าน้อยนะคะก็คือจำนวนที่น้อยกว่านะคะจำนวนไหนที่น้อยกว่าเราก็วงกลมแล้วระบายสีใช่ไหมคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราชื่อก็จะขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในคลิปหน้านะคะเตรียมติดตามชมเหล่าชื่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้我们回家了拜拜。